สวัสดีครับ อาการโรคประจำตัวของมอไซค์ที่เป็นล้อแม็กครับ ซึ่งจะมีอาการ เบ้าลูกปืนหลวมนั่นเองฮะรถคันนี้หลวมมาโคตรเยอะเลยฮะ นี่ฮะเบ้าลูกปืนหลวม การแก้ไขเบื้องต้นก็ให้เอาแบบง่ายๆที่สุดไปหาสังกะสีแผ่นมานะฮะเพื่อนๆสังกะสีไปตัดมา เอาสังกะสีเก่าก็ได้ฮะที่เป็นสังกะสีแผ่นเรียบนะฮะหรือเป็นสังกะสีที่อ่าเอามาเรียบก็ได้นะเอามาตัดแล้วก็เอามาใส่ ยิ่งตัวที่มันหลวมเยอะๆเนี่ยเราต้องเอามาตัดใส่เลยนะฮะเพื่อนๆต้องใช้สังกะสีมันถึงจะมีความหนาแล้วก็ความแข็งแรง ถ้าหากเราไปใช้กระป๋อง อ่ากระป๋องอลูมิเนียมกระป๋องเบียร์ มันมีความอ่อนนะเพื่อนๆมันจะอยู่ได้ไม่ทน หรือถ้าหากใครหาสังกะสีไม่ได้ไปเอา กระป๋องของปลากระป๋องมาก็ได้นะฮะซึ่งมันจะมีความแข็งแรงและทนทานกว่า